โยเยโยกไป
โยเยโยไป
โยเยโยกไป
ปล่อยปล่อยไปไป
โยเยโยกไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โยเยโยกไป
เออ
อ่ะให้ทำอะไรย้ายยักควักควา
ดีกว่า ต่อ
อ่ะฮ่าอ่ะฮิฮิ
อ่ะฮิฮิฮิตามจังหวะ
อ่ะฮิฮิฮิดูดีเขามีไม่มานะฮ่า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 เขาลีล่ะ
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
มีเนื้อหน่อย
ฮ่า
ตายเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาลีลาพาคู่คลาคล้อยไป
คู่คลาคล้อยคู่คลาคล้อยคู่คลา
คู่คลาคล้อยไป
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 ปล่อยไปไปไป
ไปคู่คลาคู่คลาคล้อยไป
คู่คลาคล้อยไป
คู่คลาคล้อยไป
คู่คลาคู่คลาคล้อยไป
คู่คลา
คลาคล้อยไป
คู่คลาคล้อยไป
คล้อยไป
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 เอเอเอ
เอเอเอ
ออยไอ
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 คล้อยไป
คล้อยไป
เดี๋ยวคล้อยไปคล้อยไปคล้อยไป
คล้อยไป
ให้มันออกลงคมๆหน่อยครูเอยังใช้อยู่ใช่ไหม
เต็มเลยครับเดินฟ้าอยู่สอง
คู่ ไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่เป็นไร ครูคลาคล้อยไป ต่อ
เฮ ราเริงสุดเวีย
เฮราเริงสุดเวียง
เฮราเริงสุดเวียง
ใช่อยู่ต้องใสอย่างเงี้ย
เฮราเริงสุดเวียง
เฮ ราเริงสุดเวียงเฮราเริง
เฮ ราเริงสุดเวียง
ใช่ ต่อฮา ควายเอียงอบไหล
เอียงอบไหล
อบลอยอบลอยอบไหล
สวรรค์สีสวรรค์ลำไหลพี่ไหลอบไหล
อบลอยอบลอยอบไหล
อบไหล อบไหล
ใช่
ล้อมเรา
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 เรามีไวเบรตอยู่ใช่ไหม มีไหม
มีครับล้อมเรา
ล้อมเรา
ล้อมเรา
เราจะเยอะ อันนี้ไวเบรตนี่มันจะดูแฟลตดูเพี้ยนต่ำต้องระวังนะฮะ แล้วอะไรต่อเอาเฮฮาเฮ
เอาเฮฮาเฮ
เฮเย
เอาเฮฮาเฮ
อ๋อ
โยเยโยกมา
เยเฮต้องเป็นเยก่อน
เยโยโยกมา
นะถ้าอยู่เอาโหโหโหต้องโยมาก่อนถ้าเฮฮาเฮต้องเยมาก่อน
เอาเฮฮาเฮเยโยโยกมา
ใช่
อ่าฮ่าฮ่า
ลีลาด
ลีลาดพาเฮินฟ้าคลอยเคล้า
เนี่ยลูปเลยเวลาดูจำไม่ได้นะอยู่ก็ลูปคือวนนะครับเอาเฮฮาเฮเยโยโยกมาเอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลาดพาเฮินฟ้าคลอยเคล้าเอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลาดพาเฮินฟ้าคลอยเคล้าเอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลาดพาเฮินฟ้าคลอยเคล้ามันจะติดปาก ต้นประโยคอยู่ต้อง คลิกให้ได้ถ้าคลิกได้ปุ๊บมัน
ต่อ
ต่อเลยดังนั้นเนี่ยอาจจะต้อง loop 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 ทำซ้ำซ้ำซ้ำเพราะมันจะติดปาก
ที่เด็ดมีที่เด็ด
ฮีเมื่อไหร่ก็ทีอ่ะ
ที่เด็ดมีก็ โดน
ทีเด็ดมีสักทีก็เอาแซ่
ที่เด็ดมีก็
ทีเด็ดมีสักทีก็เอาแซ่ ทีเด็ดมีสักทีก็เอาแซ่
ที่เด็ดมีสักทีก็เอาแซ่
เอ้ยเอ้ย แซ่
ที่เด็ดมีสักที
ก็เอาแซ่
อันนี้เป็นคำพูดไปเลยอ่ะ
ใช่ทีเด็ดมีสักทีก็เอาแซ่ เซ่นะที่มัน
สิแล้วโลกเราถึงจะ
เวียงเบามือเข้าวิมานหวือเข้าวิมาน
หมุนเข้า
เวียงเบา วือเวียงเบาหวือเข้าวิมานใช่ สิแล้วโลกเราถึงจะเวียงเบาวือเข้าวิมานเนี่ยเสียงอยู่ตรงนี้เลยจบเลยใสเลย
วือเข้าวิมาน
เบาไปไหม
ก็ไม่เชิง
เนี่ยครูไก่ว่า safe อยู่ตอนนี้เอาขึ้นเวทีเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ย่อย
สระเอสระแอ
เอแอ
เอแอไอ
ไอ
อา
อา
เอแอไออา
เอแอ
เอแอไอ
อาร์ไออาร์
นิดหนึ่งนิดหนึ่งก่อนปรับแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่ามันเกิดมีผลกับเรื่องของโฟกัสเดี๋ยวค่อยปรับอีก
ลองเต็มเพลงไหมฮะครู
อ่ะมาลองดูนะ จำได้ยัง เราให้
เพิ่งจะจำได้วันนี้อันเนี้ย
ลองดูนะ
โอ้โหโหเนี่ยโยเยยไป
ใช่อันนี้เมื่อกี้ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะ
เพลงที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ
เพลงสุดท้ายอะฮะ
โอเคไป
อันนี้คนร้องมั้งฮะใช่ไหม
อันนี้คนร้อง
เนี่ย ยังไงวะ
เพื่อให้การฝึกฝน
อันนี้สวัสดีครับ แต่อันแรกฮะอันนี้แหละฮะ
ใส่เอ
เดี๋ยวมันดับต้องล็อกด้วย
อ๋อต้องล็อกด้วยฮะ
ครับถ้ามันจะดับเอง
อ๋อ
เอาฮาเฮฮา เชยชายอยู่ใหญ่ เอาฮาฮาฮใครต่อใครร้ายร้ายทั้งนั้นนะ
ระวังฮะไฮเอาส่วน
เอาดีเดดีดีลาดกันนะแฮะแฮแย่ยันเห็นเขาเต้นกันเสียวสั่นอุรา
โอ้โหโอ้โห โยเยโยไป
อ่ะฮ่าฮ่า
ใสๆ
ทำอะไรยายักควักควา
คำชัด
ดูให้ดีเขามีไม่มานะแฮะเขามีไม่มาคู่คลาคล้อยไป เฮ ราเรื่องสุดเวียง ฮา ควายเอียงอบไหลสวรรค์สีสวรรค์ลำไรพี่ไรอบไหลร้องเรา เอาเฮฮาเฮ เยโยโยกมา
เอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลาพาเฮินฟ้าคล้อยเคล้า
ที่ดัดมีก็เอาสิ
สิแล้วโลกเราถึงจะเวียงมาวือเข้าวิมาน
เอาเฮฮาเฮเฮ้ยเชยชาอยู่ใหญ่ อ่ะฮ่าฮ่าทำอะไร ควาน
เอาฮิฮิดูให้ดีเขาลีลากันนะแฮ่แฮ่แย่ยันเห็นเขาเต้นกันเสียวสั่นอุรา โอ้โหโอ้โห โยเยโยกไปนะ เอาฮ่าฮ่าฮ่าเอ๊ะทำอะไรย้ายยักควักควานะ
นะกิ๊บกิ๊บกิ๊บดูให้ดีเขามีไม่มานะเอาเฮเอาหาเขาลีลาควาคุกคลาคลอยไป เฮ ราเรื่องสุดเวียง
ใสๆ
ฮา ควาเอียงอบไหล สวรรค์สีสวรรค์ลำไรพี่ไรอบไหลร้องเรา
เอาเฮฮาเฮ เยโยโยกมา เอาฮ่าฮ่าฮ่า
ลีลาพาเฮินฟ้าคอยเขา
แม่ฮิฮิอาที่เด็ดมีสักทีก็เอาเซสิแล้ว
โลกเราถึงจะเวียงเบามือเข้าวิมานชัดชัดชา
ระวัง ล้อมเรา พี่ไลอบไล
ล้อมเรา
ล้อมเราล้อมเรา
ล้อมเรา
พวก ฮิฮิฮิพวกนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ตามจังหวะอย่างที่คุณโรจน์บอก นะ เอาฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิ เอาฮ่าฮ่าไฮ นะฮะ เอาสักอันหนึ่งที่เป็น feel หมายถึงหลังๆดีกว่าถ้าจะแบบไอ้ฮิฮิฮิค่อยเป็น feel ก็มีสักอันหลังๆอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ตาม beat นะฮะตาม beat มัน นะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมีเนื้อนะครับแล้วก็คำที่มันจะใหญ่แค่นั้นเองไม่มีอะไร ก็คือจำเนื้อแล้วก็คำที่ใหญ่ๆแล้วก็กังวล